สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตุขุทุกคนบอจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้องมันก็มาพบพอกับสองสาวกื่มใจสว่างคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่สาวกื่มใจสว่างกลับมาจากบ้านน้อง น้องน้ำผึ้งกับน้องอุทัยพี่น้อง มาจากบ้านน้องอุทัยกับน้องน้ำผึ้งรู้สึกว่า สิเมื่อยพี่น้องเบิดแห้งกับสาวลายสองคนไปนำกัน ไปดมกลิ่นบ่พึงประสงค์ด้วยกับสาวลายที่สลบเป็นวินเป็นเมาตอนนี้ แต่สาวกึ่มกับสาวลายก็สู่มามาซื้อเครื่องเฮือนให้น้องนุ่นพี่น้อง หาภารกิจต่อเนาะได้เงินจากหลวงตาทางประเทศไทยเพิ่นซื้อหม้อแหกแต่กระโปะเนาะซื้อถ้วยบวงจวงจองเนาะมาให้ไปให้น้องนุ่นพี่น้องเอ้ยเป็นหม้อหนึ่งเป็นหม้อแกงเป็น อ่าเตาเนาะเป็นกระซามเป็นโอเป็นคันพี่น้อง
อันนี้เป็นหาบก็คือเป็นหน่วย
อ่าหน่วยก็ได้เท่าไหร่
หน่วยเศร้าหาบสี่สิบ
อืมเอารถเอาหาบเอาหาบก็ได้ มีอ่าหม้อแหกแต่กระโปะเนาะ มีหม้อหนึ่งหม้อแกงพี่น้องเอ้ย เขาก็มีซื้อไปน้องนุ่นก็พอเพิ่นเนาะ สาวลายเป็นคนไปแจง <laughs> สาวลายเป็นคนไปเลือก <laughs> จัดแจงพี่น้องเอ้ยหม้อแหกแต่กระโปะให้มันครบเนาะพี่น้องเครื่องครัวเฮือนครัวซานเพิ่นเนาะให้พอน้องนุ่นกับน้องนุ่นเฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้องเอ้ยก็สิได้สบายเนาะพี่น้องเนาะแต่กระทั่งนี้ทั้งนั้นก็ขอบใจ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเนาะที่ว่า ให้สาวกึ่มไปเว้ากับป้าน้องนุ่นก่อนว่าเรื่องอาแยกออกมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับแบกให้เพิ่นเป็นส่วนตัวเนาะ แย่เพิ่นฮู้จักแบบว่า หาผิดชอบชีวิตตัวเองก็พอเพิ่นพี่น้องกับแม่นความ เอฟ ซี เด้อนี่ก็สิได้บอก เอฟ ซี อ่าขอบใจ เอฟ ซี ที่เตือนมาเนาะเฮาก็สิไปแนะนำตาม เอฟ ซี บอกกับแม่นความเพิ่นเพราะว่าก่อนเฮาสิหยังออกไปเฮากับความความคิดเรื่องอ่าละเอียดอ่อนในครอบครัวเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสกึมสิพาไปเบิ่งเฮือนพ่อน้องนุ่นกันเลยว่ามันเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ เพราะเพิ่นบ่ว่าสกึมสิซื้อเครื่องไปให้เด้พี่น้องเพราะว่า หลังจากที่สกึมไปถ่ายคลิปกลับมาเมื่อวานนี่หลวงตาเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยค่ะ ให้เฮาเป็นสะพานบุญมาเนาะขอให้หลวงตาอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นโคมโพมใจให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะ โอเค ไปเจอกันอยู่บ้านน้องนุ่นเลยจ้ะทุกคน โอเคสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเนาะ บัจจุกุจุกคนต่างลาวหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านบ้านน้องนุ่นอากีฬาแล้วเนาะ ก็พาเพิ่นไปเอาเครื่องอยู่เทิงรถพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีอากีฬา โดย มาเห็นอยู่เทิงเฮือนฮอดบ่เห็นแกเสือบางกี้นี่ ไปไปเอาเครื่องอยู่รถเครื่องครัวซื้อมาให้มานี่ มีผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเนาะไปลงตาเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ ซื้อเครื่องครัวให้เจ้า บ่แหกแต่กระโปะโดยสบายดีสาวลาย
เปิดยาก
สอง เมื่อนี้สองสาวหน่วยกล้าตายบ่แม่นสามสาวสามสาวข้าไปดำนาเนาะสว่างยังบ่แล้ว
แม่นดำนายังบ่แล้ว
โดย แห้งๆบ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใหม่ยู่เขาเบิ่งเบิ่งอ่ะ ยู่เขายู่เขาอ่ะเบิ่งเบิ่งเด้ รถเขามันอัตโนมือต้องใส่แห้งๆหม้อแหกแต่กระโปะถ้วยบงจวงจอง หม้อหนึ่งหม้อแกงเตาสุดยอดทุกทุกอย่างเนาะ อึ๊บมาสลายมาย่อมือ
เอาไว้หันก่อนเอาไว้หันก่อน
อย่ามาใกล้ๆอย่างนี้ล่ะ พอแล้วปะ อันนี้ก็แม่นั่นน่ะ นั่นน่ะเออลงมา
อ่ามาที่กระตุกอะ
มาตั้งเพจจะลงมาก่อนบัดนี้เขาจะเจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่พี่อืมมายืนอยู่พี่ เออ โอ้ยมาทางนี้เออเอาให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่ไทยผู้
ขอขอบคุณขอบ
พระอาจารย์
คุณพระอาจารย์ที่ช่วยเหลือลูก ที่ตกทุกข์ได้ยาก ขอขอบมุกขอบใจขอให้อยู่ดีมีแรงขอ ให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เป็นร่มโพธิ์ไทรกับลูกกับหลานตลอดไป
ว่าใหม่ว่าดังๆบ่ได้ยินเอาใหม่
ป่ะ
ดังๆ
สาวกึมพาไปเบิ่งก่อนว่ามีหยังค่อยอวยพรป่ะ
บ่อวยโลดจะเอาไปมันสิลืมเอาใหม่ว่าใหม่
ขอขอบใจ
พระอาจารย์
หลวงตาพระอาจารย์
โดย
ที่ช่วยเหลือลูกหลานที่ตกทุกข์ได้ยาก
โดย
ขอให้เจริญเจริญขอให้เป็นร่มโพธิ์ไทรกับลูกกับหลานตลอดไป สาธุ
โดยให้เป็นอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
ให้มันอยู่มันขวัญยืน
ไปเบิ่งอยู่เตียงเนาะอ้ายว่ามีหยังแน่
โดยไป เอาให้กีฬาหิวไปแต่ละอย่าง ให้อีไอกีฬาเอาก็ได้เออเอาเนาะโอเคเอาอย่าง
งานเบิดคนไปแล้วก็
ไปเอาให้สาวไลเป็นผู้ซอยเนาะ สาวไลกับชาวานก็ลิ้วมาแต่เฮือนน้องอุทัยเนาะน้องอุทัยผู้ชายเด้อพี่น้องบนอุทัยผู้หญิง
บอกมาเบิ่งก่อน
น้องอุทัยผู้ชายเนาะอยู่กับแม่พิการกับน้องน้องเพิ่งซอยเลือแม่ อาบน้ำอาบในป้อนข้าวป้อนน้ำแต่อีตนเขาก็มาที่นี่ก็สลดใจเนาะสลายเนาะ
โอ้ หมอหนึ่ง ฟ้าบอก
จะซื้อยังแน่สลาย
ก็มีหมอหนึ่งมีจอกมี
เครื่องครัวเนาะ
มีถ้วยมีบวงมีจาน
มีหวดมีหม้อหนึ่งหม้อแกง มีกระทะเนาะขัวไข่เนาะ
แต่ว่า ข่อยก็คิดว่าเกือบเกือบพออยู่คันบ่ลืมเนาะ
กระทะขัวไข่พี่น้องซื้อมาให้กีฬา
<laughs> อยากขวยยังก็แล้วแต่บ่
อืมจะขวดตะกะแตนก็ได้เนาะ
หรือว่าอยากเอาก้านมันกิแตนมาลองขัวเบิ่งก็ได้เนาะ
อืม
มือแรง
โดย
เออหมอเนี่ยไว้ไว้ใส่โต่งน้ำเด้อใส่จังเฮือนเด้อ
เนี่ยอันนี้ อันนี้เอาไว้เอาทางเป็นไว้ซ่านแล้วก็ที่พูดไว้เจ้ามันอาบอาบน้ำเพื่อน
ล้างถ้วยล้างบวง
โดย
เพราะว่ามันซ่านอ่ะเนาะ
คู่กระหาบหนึ่งนี่พอดีชาวไร่ซื้อมาให้
ไป เลยชอบอะไรเลย
คู่
โอ้สบายเนาะอันนี้ไว้ใส่น้ำเด้อ
สาม แม่นใส่น้ำล้างถ้วยเทิงเด้อ
ไว้ใส่น้ำเครื่องซ่านเนาะ
แล้วก็มีบวงมีจานมีถ้วยมีจอกไว้ใส่ไว้กิน ใส่แล้วก็ล้างมีกระซ้ำน้อยกระซ้ำใหญ่เนาะกระซ้ำ
สามร้อยกับสองใบเนาะมาสอนกัน
ไว้เอ่อไว้ไว้ไว้ล้างถ้วย
ไว้มาเข่าตัวนี้
ไว้มาเข่าไว้ใส่แบบว่าล้างเฮ็ดล้างฮ้อนเนาะสลาย
เนี่ยมันน้อยแม่น
ล้างผักล้างมี อันนี้ก็ก็โอ้เพิ่นซื้อมาครบเบิดโอสองอันโอ้มีดก็มี <laughs> ย่านเด้อโอ้เตรียมโตแลนด์ตะกี้นี่เนาะสลายเนาะ
แม่น
เห็นไอ้กีฬาตะกี้เตรียมโตแลนด์ได้ตะกี้นี่เดี๋ยวนี้หัวเดี๋ยวนี้บ่ย่านแล้วเพิ่นเป็นคนดีแล้วพี่น้องเอ้ย กลับโตกลับใจเลยเพิ่นว่า
นี่เนาะพี่น้องเนาะของที่เราได้เนาะก็จะเป็นถังใส่น้ำมีมีถ้วยมีจานมีจอกมีกระซ้ำน้อยสองใบมี
ได้เตาพร้อม แมน แมน
หม้อแล้วก็มีโคกมีสากมีโอเนาะมีหวดหนึ่งข้าวเนาะแล้วก็หม้อหนึ่งแล้วก็กระทะแล้วก็ตู้หาบน้ำกระโตกแล้วก็กระทะอันนี้ใส่หยังก็แล้วแต่แล้วก็มีเตาเนาะ
อืม โดย ดีใจบ่กี่ล่ะ
ดีใจ
อืมนอนขึ้นนี่บริพันธ์ได้บอกว่าสิ มีคนเอามาให้
คิดว่าว่าสิได้ง่ายหรือได้อยู่บ่นี่คิดอยู่บ่เคยคิดว่าว่าสิได้อยู่บ่ ก็เลยว่าออกไปในคลิปแรกก็คิดอยู่ว่าว่าสิได้ โอ้คิด
คิดว่าสิได้อีกเพราะว่าโอ้
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดแม่นบ่หรือว่า
แล้วก็เจ้าก็เอาไว้เห็ดครัวเฮือนตัวเองเด้อมาเข้ามาน้ำเด้อ
โดย
พอบ่ไอ้กี่ดาเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันขาดนี่ครบบ่คิดว่าครบบ่
ครบแล้ว
เครื่องเฮือนเนาะ
สิขาดแต่เกือบเป็นนัวเนาะ <laughs> เพราะว่าเครื่องก็ครบแล้วเนาะ
แม่นเกลือแป้งนัว ปลาแดก แม่นเพราะว่าอันนี้เงินเพิ่นฝากมากกับผู้ดีเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยซื้อมาให้อากิล่าผู้ดีบ่ได้เหลือ
แม่นเพราะว่ามันยังเป็นเนาะแพง
ก็ยังขาดแต่มาเพกปลาแดกแป้งนัวเนาะตอนนี้ก็ได้
แม่น ขาดแต่เครื่องปรุงเนาะบัดทีนี้
มีแต่พังเบิ่งมืออื่นหันเบาซิดมากกะเสียเราซื้อมาให้เจ้าตืม
โดย
พอได้ยินเรียนว่าเราจะเอาข้าวสารมาให้เจ้านี่แหละ
ทานก็อ้ายเฮ็ดเองบ่หรือว่าจังใดหรือว่าซื้อ
ซื้อแหละ
อ๋อเฮ็ดเองนี่บ่มีไม้บ่แถวทางป่า
บ่มีไหม
มีไม้ตัวเอง
อืม น้องนุ่นแล้วไปใส่มือนี่
เป็นไปดำนา
ไปดำนา
โดย
อืมอยู่ใส่
โอ้ดุขนาดเนาะ
มันก็แงะ
มันแกงแฮด
โดย
ไปกับหมู่คือเก่า
ไปกับหมู่
ไปแต่เช้าบ่
อืม
ไปแต่เช้า
บ่ซิดแล้วเขามาทานบ่
บ่ทัน
โอ้ไปแต่เช้าเนาะดุมันเวลาเพิ่นกลับมากลับมาจากหมู่ไง
บ่ฮู้คือกัน
เราบริหารมาแล้วบอกละกลับมาจากโมง
ครับ ถามอยู่แต่ โดนๆมันไปเทื่อหนึ่งเนาะเพิ่นไปเทื่อหนึ่ง
อื ม อันนี้ก็บอกให้เอื้อยเจ้าเขาใจตื่มเด้อว่ะ ซื้อสุ่มหมอให้แต่กระโปะมานี่เครื่องเฮือนครัวซานให้เจ้านี่แปลว่า ให้เจ้าก็ต้องนุ่นแยกเห็ดเพราะว่าอยากสิได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองแมน
ฝึก เพราะว่าเจ้าก็เจ้ากับลูกก็ใหญ่แล้วบ่อยากให้เป็นภาระของป้าเนาะก็เว้านำเพิ่นแบบซี่เนาะเพราะว่า
แมน
เพิ่นก็เป็นครอบครัวเพิ่นการไปญาติอยู่ญาติกินหลายๆคนก็
แมน
ย้าน มันบ่คักอะนะอยู่กันสองคนมันจะสบายเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็หลายคนแล้ว
อย่าผิดกันนะนายเด้อ
แม่น
โดย
คะแนนว่า คะแนนว่าเพิ่น ถามกับมิแต่ว่าเออเซากึมเพิ่นให้ซื้อมาให้เป็นเฮือนเป็นซานให้เป็นครัวตัวเองหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
เพราะว่าจังใดตอนแรกเจ้าก็ขึ้นมานอนเฮือนกับลูกสาวเจ้าอยู่แล้วเนาะก็เลยอยากให้แยกครัวกัน
แมน กลางคืนกับมานอนอะไรแบบนี้หนึ่งมากกะถ้าสมมติว่าเฮาแยกกะน้องนุ่นก็สิได้รับผิดชอบตัวเองได้
เนาะสิได้เฮ็ดเป็น
มีความรับผิดชอบ
บ่ต้องไว้ว่าอาศัยป้าเฮ็ดเนาะสิได้เอาตัวรอดเนาะเฮาก็ใหญ่แล้วน้องนุ่นเราก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะเริ่มเฮ็ดให้เราเฮียนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แมน อ้ายก็บอกก็สอนแล้วยินบ่ ไปไปเบิ่งสวนผักปลูกหอนซา เอฟซีเบิ่งเนาะ กะสอนเจ้าก็เป็นพ่อคนแล้วก็สิยักอยู่ละว่าสอนลูกในใดในใด ฮู้บ่ เออ ขับบ่ฮู้แหละระวัง อืมบัดขึ้นอยู่บ่ไอ้
มันก็ ขึ้นอยู่
ฮดอยู่บ่น้ำนี่
รถเช้านี้รถจะมันก็เสียโคตร
มามันยังห้อยยังนี่ฮะ
โอ้ระเบียบเลย
งัว งัวเข้ามาตอนไหนเนี่ย
ว่านี่ลืมปิดเปิดอันให้เพิ่นเขามาถ่ายนะ
อืมมันเป็นในพักยังนี่
นายผักหอมป้อม
อืมมันขึ้นอยู่บ่จ้าบ่ไอ้
ก็สิขึ้นอยู่เลยฮะ
อันนี้ใส่ยังตัวกลาง
มีผักบุ้งเพิ่นเน้นว่านครับ
เออขึ้นเลยนี่ผักบงพี่น้องไหมนี่ขึ้นแล้วบ่เนี่ย
เลย
เดี๋ยวพี่น้องเบี้ยผักบงขึ้นแล้วพี่น้องดีใจแล้วไอ้กีฬา บงไว้ดีจังมือละปลูกนี่
สามสี่มื้อ
อ๋อนี่ต้นบงหุ่งพี่น้อง
ปลูกไว้ไว้ดอกคงสิมาพอกินหมากหุ่งนี่
ขอชิมาตำกินอยู่บนมือได้ป่ะนี่เด้ บ่ไปใส่เนาะ จะได้ตั้งเฮือนตั้งซ่านอีกสิบ่ไปใส่สิมากินอยู่นี่แล้วนี่
แต่ว่าผักหอมนี่บ่มีขี้ฝุ่นโห้ยไว้คือบ่น่ะ บ่ต้องคือบ่เอาฝุ่นปกโลด ผักหอมนี่ถ้าฝนตกเลยมันบ่ออกเลยมันเน่าเด้
อันนี้เป็นผัก
ผักบ้ง
ผักบงเนาะพี่น้อง
หานั่นก็ผักบ้งไว้
อืม
ผักหอมอ่าบ่ได้ปลูกว่าจังได๋ โอ้มีมีผักมีผักหอมผักบ้งผักหอมเนาะ
ได้ ได้บ้านนะ
ผักหอม
บ้ง
อันนั้นผักบงบ่
บ่ทันได้ปลูกบ่มีในมัน
อืมบ่ทันมีใน
โดย
อันนั้นก็ก็มาหุงเนาะ
โดย
เอาอันนั้นมาปลูกเติมได้เด้อ
โดยต้นเครือสองต้น
ต้นมะเขือนี่
โดย
โอ้
ไปปลูก
เขาแนะนำให้จะเอาโต๊ะโกผักอีตู่มาปลูกเติมเด้อ
โดย
ผักอีตู่แล้วก็พวกผักอันหัวชิงไข่นะไม่มีขี้หูดนะ
โดย
มามาดูดูข่อยยังพอสิได้มาลอยเอาของเจ้านี่น้ำผักน้ำยังนี่
โดย
เขาว่ามันน่าก็คือมาอีกนี่มันยังกวางอยู่นี่คือเอาไปนี่นี่ก็ยังยังอยู่คือไป แหนพออีกมันจังได้ละลาย
โดย
ลงตาเพิ่นให้เจ้า เปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดีขึ้นกับโตกับใจก็ดีใจเนาะ เอฟ ซี ทางไทยก็ดีใจทั่วโลกอะไรเพิ่นเบิ่งเจ้านี่ว่าโอ้ไอ้กีฬานี่ เป็นคนจบคนดีเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพิ่นก็ดีใจน้ำ น้ำใส่ดีอยู่บ่น้ำนี่
แต่ดีอยู่ออกดีอยู่
อืม แบบพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคันได้ฟังเบิ่งออกพรรษา หรือข่าวพรรษานี่แหละเพิ่นว่ากสิสมทบ ช่วยเหลือสร้างเฮือนน้องนุ่นเนาะ เพิ่นก็ดีลี่ล้อลงตาก็โอ้ยเป็นอยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่หมันควันยืน
ล้างไว้ก่อนเนาะคือว่าสายน้ำที่ว่าเปิดขึ้นเรือนได้เลยบ่อ้าย
เป็นโพห่มใจให้ลูกให้หลานเนาะ
โอ้ท่านก็ค้นขึ้นไว้ได้ก็ได้อ้าย
อยู่หมันควันยืนอยู่ดีมีแห้งเด้อ หานางลงนางลงสิเว้าเนี่ยนางลงสิสัมภาษณ์ คนละแจเฮ้ยนางลง บ่ให้เข้าใจกันเด้อกับกับเอื้อยเด้อ
โดย
คือเฮาบอกเขาแล้วว่า เฮาอยากแยกให้เป็นเฮือเป็นซ่านเฮาให้ลูกเฮารู้จักรับผิดชอบสิเด้อ บ่แม่นว่าเฮ็ดไปนี่แบบเฮาบ่ได้ว่าสิผิดสิเลวกันดอก
โดย
ก็ให้ถูกต้องกันคือเก่าเนาะไปหาทางนาวินกันเด้อ
แม่นเพราะว่า ลังเทื่อเพิ่นก็ย่านเฮาผิดเฮาเลวกันเพราะว่าเฮา
ก็คือบ่แม่น
เคยอยู่นำกันมาตลอดแล้วสิมาแย่ง
ที่คือเอามาให้นี่คือว่าอยาก ให้เพิ่นน้องนุ่นฝึกเนาะสะคือให้เพิ่นเรียนเฮ็ด
แม่นฝึกตัวเอง
โดย
จักซอยเหลือตัวเองหูจักซอยเหลือพ่อ เป็นเฮือนเป็นชานแล้วบนว่าสิไปหากินแต่น้ำป้าเนาะก็บ่ได้ แล้วกะ ป้าเราก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องนุ่นกะบางเทื่อเว้าออกไปกันภาษาเด็กน้อยแล้วบ่จักหยังคือเมื่อวานนี่ ว่าว่าแบบคือจัง มีแบบประเด็นดราม่าเขาออกไปเมื่อวานนี่อยู่ในคลิปเนาะแบบว่าว่าว่าป้าเพิ่นบ่ให้กินข้าวบ่ได้จะลือเพิ่นลักเสื่องบ่จังซี่เพิ่นเคยลักอยู่บ่อ้ายเพิ่นชาอายุนะเพิ่นเคยลักอยู่บ่ หึ
นี่ก็ แต่ว่าเว้าง่ายๆแบบ มันนั่น บอกบ่ถือเขากันเนาะ
อืม
ข่อยกับลูกข่อยก็บ่ได้ไปหาหยังคือเห็นตาเห็นืเนาะ
อ ม อืม
ลูกข่อยก็หาหยังก็บ่ได้แบบนี้แบบ
อืม
เพิ่นได้เพิ่นหยังเพิ่นก็เขาก็จะกินแต่เขา
อืม เอาเวลาเราไปเฮ็ดงานมาเราไปจ้างหับจ้างดำนามานี่เราบ่ได้เงินมาให้เจ้าบ่น้องนุ่น
ก็ได้อยู่ลางเทื่อขอลูกซื้อยาสอกยาสูบ
เจ้าก็ให้เราซื้อแรงซื้องานมาปาไว้ในเฮือนค่ะว่าได้เงิน
โดย
ไปอันดำนามาก็ว่าสิว่าเออลูกเอ้ยเจ้าไปดำนามากะ เจ้าก็ได้ใช้เงินคำเอามาซื้อหงอยู่หงกินไปกินกับพอฉันสิจักเว้าสิเด้อ
โดย
ปลาแหลกแป้งนัวแล้วเฮาก็เฮ็ดแต่เฮือนเฮาเพราะว่า
คันบ่ได้ลูกไปอั่นก็ให้อยู่ได้อยู่
อืมมันมันให้บ่
คันมื้อใดได้ไปดำนาให้
อืม
คันมื้อใดได้ไปดำนามื้อใดได้ไปเฮ็ดเวียก
คือว่า เอฟ ซี ถามว่ามีชาวมุกดาซื้อโทรศัพท์มาให้เราบ่
เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นฝากมาให้ได้
ผากมาให้แต่ไส
ว่าพระอาจารย์ฝากมาให้แต่ไส
โอ้อะไรเนี่ยใช้คือบ่เห็น
นำเพิ่นดิ้น
อ้าวเพิ่นคือว่าเพิ่นซื้อเอาสัตว์ตัวน่ะ
โทรศัพท์เพิ่นซื้อเครื่องนั้นน่ะ
บัตรโทรศัพท์เพิ่นผากมาให้อยู่ไสล่ะ
ก็นำน้องนุ่นไป
มีสองเครื่อง
โดย
โอ้ มี เอฟ ซี ถามมาเนาะว่า อันที่เพิ่นซื้อให้อยู่ไสคือบ่เห็นเพิ่นว่าจะมันเหี่ยมันหยังหั่นนะ
อยู่นำน้องนุ่นแล้วยังเห็นอยู่
อื มยังเห็นอยู่บ่
โดย
อ๋อเจ้าก็พยายามสั่งความผูกพันกับลูกเด้ออ้ายเด้อ
โดย
มีหยังก็กินข้าวเนาะแรงง่ายก็กินนำกันเฮายามแรงยามง่ายเฮาก็เอิ้นข้าวเออลูกมากินข้าวนำเฮา
โดย
ยามอยู่ยามนอนเฮาก็เบิ่งพฤติกรรมเขาว่าเขาเฮ็ดหยังไปไสเฮาต้องเบิ่งเออเด็กน้อยมันวัยรุ่นมันกำลังใหญ่เนาะ
โดย
ต้องให้ความใกล้ชิดความผูกพันกับลูกเข้าใจอยู่ว่า คนลาวเฮานี่สิบ่ค่อยแบบว่าให้ความผูกพันไปในเรื่องฮักลูกไผก็ฮักเนาะ
โดย
แต่บางคนบางครั้งไอ้กีฬานี่ก็สอนบ่เป็นสอนลูกเนาะ
โดย
อ่าความผูกพันความเข้าใจผู้หญิงกับผู้ชายระหว่างผู้หญิงผู้ชายพ่อหรือว่าแม่กับลูกนี่ผู้หญิงสิเว้ากันเข้าใจกันง่ายกว่า
โดย
แต่คือไอ้กีฬานี่ก็สิเว้านำลูกบ่เป็น เพราะปานหนึ่งก็สิอยากให้ลูกแล้วแม่นบ่ว่าลูกบ่ได้ดังใจนี่
โดย
แม่นเฮาต้องค่อยๆเว้า ค่อยสั่งสอน ก่อนอื่นเฮาต้องไปพอที่ดีลูกเฮาเบิ่งก่อน
โดย
ถ้าเฮาเป็นพอที่ดีแล้ว เฮาเว้าหยังเขาก็สิฟังความเฮา
โดย
เฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือตัวเฮาก่อน คือเฮาสอนเจ้าเขาแล้ว
โดย
เจ้าเฮาก็ว่าเจ้าดีขึ้นอยู่ ก็อย่าให้เฮ็ดให้เฮาผิดหวังอย่าเฮ็ดให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผิดหวัง
โดย
เฮาเป็นคนดีเนาะเดี๋ยวปีหน้าปีในปีหน้าเพื่อพระอาจารย์เพิ่นจะมาเยี่ยมมายามเจ้า เพิ่นก็อยากเห็นเจ้าไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ คือตะกี้คือจะเว้าเขาแล้วว่า ตัวเองตะกี้ก็จักเฮ็ดจังไดเฮ็ดหยังอยู่คันบ่เจอจูเฮา ก็บ่ได้ขึ้นมาแต่นรกคุ้มนั่นแม่นบ่อ้าย
โดย
เป็นได้ว่าความรู้สึกเขาฟังนี่ให้ให้ชื่นใจนะเว้ามึงดู อย่าอายว่ามาโลกความจริงโลกผู้ชาย
คือเห็นนั่นแหละ
เป็นแนวใด
จักแบบใดบอกบ่ถูก
เว้ามาให้ฟัง เอฟ ซี อยากฟังนี่
อยู่แบบว่าคือแบบว่า บ่มีอนาคตนะ
ตะกี้หะเนาะ
โดยแบบอยู่แบบไป
ไปวันๆอืม
อยู่ไปวันๆแบบหาทางออกบ่เห็น
อืมอืม ไอ้กีฬาก็พยายามปรับเปลี่ยนปรุงปรับปรุงตัวเองให้ตัวเองเป็นคนดีเนาะแบบว่า
โดย
เฮาค่อยๆมันก็ค่อยดีขึ้นดอกเฮาเป็นคนดีเฮาเปลี่ยนแปลงไปทางดีขึ้น คนรอบข้างเห็นเนาะ สังคมเห็นเฮาดีขึ้นเดี๋ยวเฮาสิมีดอกการงานมันก็สิมีมาเองมันดอกมันเฮาเป็นคนดีหั้นนะ แต่เฮาขณะเฮานี้ไอ้กีฬาว่าโอ้ดีใจที่ว่าเฮาไอ้กีฬาหลุดมาจากคุ้มนรกคุ้มนั่นได้ คันฮักก็คือได้ตอนนี้เนาะเราอะตะกี้อยู่มาก็เสียดายเวลาผ่านมาที่เราเจออยู่แหละพี่น้องจักปีให้กีฬาเจ้าจะอยู่มาแบบไหน
ที่อยู่มาแบบนี้ สองสามปี
อยู่ไปไหนเลย
โดย แต่อยู่มากับแบบว่า หันนี่อยู่มันสิบกว่าปีแล้วติดยามาเนี่ย
ติดยามาได้สิบกว่าปีแล้ว
โดย
หากสิมาออกได้นี่บ่
โดย
อ๋อสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว โดยการเสพยามา
อืมแบบตะกี้เขาเคยไปผากมันบ่
ไปฝากมากฮะปัญหาเขาออกมาปีกายนี่
ออกมาปีกายนี่ผากมาจากเดือนไอ
สิบเดือน
สิบเดือนออกมาก็คือก้าวนอนใจทำประโยชน์เนาะ
โดย
คันเฮาบ่มีแรงผลักดันเฮาบ่มีกำลังใจเฮาบ่ได้กำลังใจจากพี่น้องจากหมู่เพื่อน จากคนอ้อมข้างมันก็บ่ได้เนาะไอ้
โดย
คือไอ้เว้าแล้วมันอยู่ที่ใจเจ้าเว้าเนาะ
โดย
ไหนเราบ่ต้องไปคอยไปมามัดออกสักกึ่มไม่ว่ามันอยู่ที่ใจเราอะ <laughs> เราแบบลูกผู้ชายเลยตะกี้เราเราถ่าก็ขอยแล้วมันอยู่ที่ใจเราขอขอเวลาเดือนหนึ่งเราอะแม่นบ่จะถือบ่
โดย
อ่าแต่ค่ะเข้ามาจากกับเราเนี่ยก็บ่เดือนทำเราก็ออกได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คือคนมาจุดประกายเด็กตู้ซิดเนาะมาเว่ามาให้กำลังใจมาให้คำแนะนำเนาะ มาให้กำลังใจไอ้กีฬาเนาะมาคอยความช่วยเหลือเรา ให้กำลังใจไปทางที่ดีขึ้นเนาะทาง เอฟ ซี ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่ให้กำลังใจเรา อยู่ในช่อง YouTube คลิปไอ้กีฬานี่ปังได้เดี๋ยวนี้เปิดเข้ามาปักก็อยากเห็นจะเลยได้บ่เห็นมือหนึ่งเขาก็เงาเลยได้ เอฟ ซี ก็ได้ เริ่มเป็นไอดอลเลยเป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่เลย จังหวะให้ไอ้กีฬาเฮ็ดสร้างแรงบันดาลใจให้คนเนาะพี่น้อง สร้างแรงบันดาลใจแบบได้ให้ความผลักดันเนาะคนผู้อยู่ในสิ่งเราสิ่งเก่าๆอยากให้คนทุกคนออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเนาะไอ้กีฬาเนาะ
โดย
คนเฮามันอยู่แต่หม่องเก่าๆมันบ่มีอนาคตมันก็มีแต่ชีวิตกระหล่มเลวเนาะกีฬา
โดย
เพราะฉะนั้นเฮา ทุกคนบ่มีคำว่าสายเกินไปเนาะ
โดย
ออกมาจากจุดเก่ามาสู่จุดใหม่ดีกว่าสาวกึมว่ะ คือตอนนี้ไอ้กีฬาเราก็บอกว่าเราดีหน่อยกีฬาเนาะ
ก็บ่ได้ว่าดีดอก
แต่ว่าเฮาก็ดีกว่าเก่าเนาะ
ก็ดีขึ้นกว่าเก่าที่แบบว่าญาติพี่น้องมาโดย
แม่นเฮาก็มีสติสตังเนาะ อืม
คือตาเห็นแล้วแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้ก็
แม่น
คือซุมเจ้าเห็นนั่นแหละ
แม่นตะกี้ว่าบ่ฮู้เรื่องดอกพี่น้อง มาหาเราก็บ่ค่อยอยากเว้ากับไผเราอยู่แต่ผู้เดียวเราเนาะ
โดย
จ่อยดำเนาะพี่น้องเนาะ กี้นี่เราบ่ค่อยอยากวุ่นวายนำไผดอกมาเราก็บ่เนาะเฮาบ่สู้หน้าเราแบบเป็นคนละคน อันนี้เราก็ดีขึ้นเนาะ บ่เป็นหยังเจ้าก็เอื้อยเจ้าก็เว้ากันให้เข้าใจว่าเฮา บ่ได้ผิดบ่ได้เลวกันหักแพงกันคือเก่า เอาแต่เฮาได้ลูกเฮามีความรับผิดชอบกับตัวอ้ายเองน่ะจะได้หนึ่งข้าวเปล่าไผกินเอง
โดย โดย
เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายเจ้าของกินมันเป็นเฮ็ดเป็นชาติมันก็ดีนะอ้าย
โดย
เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดแต่งแรงง่ายเป็นครัวเฮาเองมันก็สิแบบว่าดีหน่อยเนาะ
โดย
ไอ้ดีไอ้ว่าดีบ่แต่งของเจ้าของเอง
ดีแหล้ว
เออมีครบเบิดพี่น้อง สบายบัดนี้
ก็อยากให้ลูกเฮ็ดเองอยากให้อันนี้อยากให้ลูกจักรับผิดชอบแหน่บัดนี้
เออ แม่นเจ้าก็สอนมันเด้อ
โดยแต่ก่อนก็กินน้ำเอื้อยน้ำป้าเนาะ
อืม อืมอืม
ลูกก็ไปมาเนาะก็มีผู้เฮ็ดให้กินอยู่มีผู้เฮ็ดว่าไว้มาบัดลูก
อืม
เข้าไปหาเขาไปอยู่นำเขาบัด บ่ถึกมกถึกใจกันแน่แหล้วเนาะกับป้ากับหลาน
อืม
ครับมีถึกใจกันแน่แน่เด็กน้อย
แม่น อืมแม่นแม่นแม่น
เขาก็กินของเขาหลายเขาก็หันนี่แน่ได้คือที่พวกข่อยเว้าแหละ
อื ม ไอ้กีฬาก็เป็นใจเอาเองเฮ็ดเอาเองบัดนี้เด้อ
โดย
อืม ยินบ่นาวินสบายดี
สบายดี
เอาคือเอาน้องมานี่
แม่บ่อยู่
แม่ไปใส่
บ่ติดลิขสิทธิ์บ่
แม่เพิ่นไปดำแม่ลูกกะ
อ่า โลกา
เลย
น้องนาวินจักควมได้เวียกเขาประภัยเป็นเบิดนี่
เป็นจังได๋อากิล่ะยิ้มย่อยยิ้มใหญ่บัดนี้ ดีอกดีใจบ่
ดีใจเหรอ
โดย
อ่า คนขึ้นไว้ซานจัดลองจัดลองเตรียมเบิ่งเด้อว่าไว้ใส่ไว้ใส่แต่ละจุดเนาะ
โดย
เจ้ากระปูมาหุงไว้มันใหญ่เจ้าขอสิมาตำกี้กับสลายเนาะสลายเนาะ
โดย
ผูกว่าพุงพ่อมักพริกพ่อบ่เครื่องครบรถเนาะ
แม่นมีหมอแม่นเครื่องครบรถหมอแหกแต่กระโปงจนไม่เทือนอยู่นี่ขอสิมาเผาเองขอสิบ่ไปแซกับสลายสองคนน่ะ
แม่น
อ่าขอสิมาเผานี่เบิ่งเว้นนี่มาเฮ็ดกิน เบิ่งเบิ่งมือเท่าคำแล้วบาดนี่ใช่ว่าปั้นไอกีฬาให้เป็นอ่าซูเปอร์ฮีโร่ สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่ว่าตัวเองออกจากยาเสพติดได้
แม่น
มาเป็นผู้ใหม่เข้าใจบ่
โดย
ขอสิมาปั้นเจ้าให้เป็นพระเอกในซ่องข่อย อ้ายกีฬา <laughs> ตั้งสายาเลยด้วย
แม่น
<laughs> ตั้งตั้งสายาดูสไลด์
บ่ฮู้ตั้งบ่เป็น
อ้ายกีฬาสู้กับหน่วยกล้าตาย คือเสากึ่มเสาหลาย <laughs> บ่หยอกเด้อพี่น้องบ่หยอกพี่น้องนะว่าน้องนาวินเอาลานเพิ่นมานี่ เออน้องนาวินเบิ่งแผน้องนุ่นก็พอเพิ่นหนึ่งข้าวกินเองบัดนี้บ่ต้องเป็นภาระของน้องนาวินเนาะ
เลย
ดีใจบ่น้องนาวิน
ดีใจ
ดีใจนะเพิ่นเนาะบ่ต้องมาเป็นภาระของเฮาอีกบัดนี้เนาะ
เลย เลย
<laughs> บ่หยอกน้องนาวินเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ดีเพิ่นก็ยังฮักแพงกันคือเก่าหั่นแหละกับป้าเพิ่นก็ได้ กับอันนาพ่อน้องนุ่นก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังกันดอกพี่น้องเอ้ยเว้า ตามภาษาพี่น้องหั่นแหละ
อย่ายุ่ม
ที่ว่าเห็นมาถ่ายคลิปก็ได้
อย่ายุ่ม
ดีใจกับไอ้กีฬาเนาะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเดี๋ยวเซากึมก็มีโครงการเนาะกับตู้ซิดสิเฮ็ดเฮือนในเพิ่นหลังนี่กับทางผู้ใหญ่ต่างประเทศกับบ่ว่าสิมีหยังมาแน่เนาะ กระทั่งหลวงตาทางประเทศไทยเนี่ยก็เพิ่นอยากเฮ็ดให้พ่อน้องนุ่นกับน้องนุ่นพอได้อยู่เนาะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะสมทบกันยินดีต้อนรับเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอนเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะ ก็คือเฮาก็อยากให้คนไอ้กีฬาแล้วก็เป็นคนดีได้พี่น้องแต่ขาดโอกาส อาจจะเคยติดยาครั้งหนึ่งในชีวิตชีวิตล้มเหลวแต่เราก็กลับขึ้นมาได้ก็ถือเป็นคนดีเนาะกลับตัวกลับใจ ทุกคนบ่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนเคยผิดพลาดแต่ว่า ผิดพลาดแล้วแก้ไขกลับตัวมาเป็นคนดีนั่นคือสุดยอดเนาะพี่น้อง นั่นคือสุดยอดของคนพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดเฮ็ดชั่วแล้วบ่กลับใจนี่คือว่าก็แย่เนาะพี่น้องมัน บ่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะพี่น้องแต่คนที่เปลี่ยนแปลงเจ้าของได้คือคนดีเนาะสกึมขอนับถืออ่ะสกึมกับถ้าสกึมเว้าผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเดินทางในเสียงดังแน่สกึมบอกว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อกะแนวใดบ่เหมาะบ่สมเว้าล่วงเกิน เอฟ ซี ผู้ใดไปก็ขอโทษหลายๆแล้วก็สาวกึมยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กีฬาเนาะกับน้องนุ่นเนาะ ครับเพิ่นอยากซอยเพิ่นสมทบมากก็สิซอยพาเพิ่นเฮ็ดไปเนาะเปลี่ยนแปลงนิสัยความคิดเพิ่นให้เพิ่นเป็นคนดีเนาะพี่น้องเนาะ ซอยเหลือชีวิตคนก็ได้บุญกุศลเนาะพี่น้องเนาะ คิดกลัวกลัวหัดสร้างบุญกฐินเพิ่นว่าซั่นเด้พี่น้องกลัวสร้างบุญกฐินกลัวหัดสร้างบุญผ้าป่าเพิ่นว่า โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสกุมใจสว่างแน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีอากิล่ะ